สวัสดีครับวันนี้ช่องรู้เรื่องมีเครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกมานำเสนอ มันไม่ใช่แค่รถบรรทุกทั่วไปมันคืออภิมหึมาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และนี้คือรถเหมืองแร่ Cat เจ็ดเก้าเจ็ด วันนี้ช่องรู้เรื่องจะพาไปเจาะลึกกับรถยักษ์คันนี้ว่า มันมีอะไรบ้างไปชมรับฟังกันเลย ประวัติ Cat เจ็ดเก้าเจ็ด คือรถบรรทุกเหมืองแร่ขนาดยักษ์เปิดตัวครั้งแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ออกแบบมาเพื่อรองรับงานเหมืองขนาดใหญ่โดยเฉพาะ เช่นเหมืองทองแดงเหมืองถ่านหินและเหมืองทองคำ จุดเด่นคือบรรทุกได้มากที่สุดในโลกตอนเปิดตัว มันสามารถบรรทุกได้สูงสุดประมาณ สี่ร้อย ตัน หรือประมาณ สามร้อยหกสิบสาม ตันเมตริก และเครื่องยนต์ของ Cat เจ็ดเก้าเจ็ด เป็นยังไงไปดูกัน รุ่นล่าสุดเช่น Cat เจ็ดเก้าเจ็ด F ใช้เครื่องยนต์ รุ่น Cat C หนึ่งเจ็ดห้าถึงยี่สิบ ประเภทดีเซล ยี่สิบ สูบ วี ยี่สิบ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหก ลิตร หกพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ลูกบาศก์นิ้ว กำลังสูงสุดประมาณ สี่พัน แรงม้า สองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กิโลวัตต์ ระบบอัดอากาศ เทอร์โบชาร์จคู่อินเตอร์คูลเลอร์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบสนับสนุนเครื่องยนต์ มีเทอร์โบ สี่ ตัวช่วยเพิ่มกำลังอัดให้สูงมาก อินเตอร์คูลเลอร์ลดอุณหภูมิอากาศหลังจากเทอร์โบ เพื่อให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ระบบกรองอากาศ ใช้ฟิลเตอร์ขนาดใหญ่ สอง ชุดเพื่อป้องกันฝุ่นที่หนาแน่นในเหมือง ระบบหล่อลื่น ใช้น้ำมันเครื่องมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ลิตรต่อเครื่อง จุดเด่นเครื่องยนต์คือไรรู้เรื่องมีคำตอบ ออกแบบให้ทำงานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน โดยแทบไม่ต้องดับเครื่อง ทนความร้อนสูงรองรับอุณหภูมิการทำงานในทะเลทรายหรือเหมืองน้ำแข็งได้ มีระบบตรวจสอบและวิเคราะห์เครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ผ่านคอมพิวเตอร์บนตัวรถ ออกแบบมาให้บำรุงรักษาง่าย เช่นเปลี่ยนกรอง เปลี่ยนเทอร์โบ เพราะในเหมืองการเสียเวลาซ่อมขาดทุนมหาศาล การใช้งานจริง การทำงานทั่วไปเครื่องยนต์มักจะทำงานที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังสูงสุดเพื่อประหยัดน้ำมันและยืดอายุเครื่อง การโอเวอร์ฮอลยกเครื่องใหม่เศร้าทุกๆประมาณ สองหมื่นสี่พัน ชั่วโมง ถ้าเทียบคือประมาณ สามถึงห้า ปีในเหมืองปกติ สรุปง่ายๆ Cat เจ็ดเก้าเจ็ด ที่บ้าพลังมากสุดในวงการเหมืองด้วยขนาด หนึ่งร้อยหก ลิตร ยี่สิบ สูบ กำลัง สี่พัน แรงม้า พร้อมระบบควบคุมเต็มรูปแบบเพื่อบรรทุก สี่ร้อย ตัน ข้ามภูเขาได้สบายๆ ฐานผลิตของจอมพลังอยู่ที่ไหน ผลิตในสหรัฐอเมริกา สถานที่เมืองดิเคเทอร์ รัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา โรงงานดิเคเทอร์เป็นโรงงานเฉพาะสำหรับผลิต รถบรรทุกเหมืองขนาดใหญ่ และรถขุดล้อยางขนาดใหญ่ ทำไมต้องผลิตที่อเมริกา ใกล้ supply chain เช่นคามินส์ กูดีร์ พาเคอร์ที่ผลิตอุปกรณ์เหมือง มาตรฐานคุณภาพสูง Caterpillar ใช้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง และระบบ คิว ซี เฉพาะตัว ความปลอดภัย รถเหมืองต้องผ่านการรับรองมาตรฐาน การส่งออก รถ Cat เจ็ด ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ผลิตในดิเคเทอร์ถูกส่งออกไปทั่วโลก อเมริกาใต้ เหมืองทองแดงในชิลี ออสเตรเลีย เหมืองถ่านหินที่พิลเบิร์ก แคนาดา เหมืองนิกเกิลและทอง แอฟริกาใต้ เหมืองเพชรและทองคำ ไม่ได้มีดีแค่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก็มีระบบควบคุมเครื่องยนต์อัจฉริยะ ใช้ระบบเทคโนโลยีลดการปล่อยไอเสีย จากการเผาไหม้ขั้นสูง เพื่อช่วยช่วยควบคุมการเผาไหม้ให้สะอาดประหยัดน้ำมัน และลดมลพิษ การบริหารไอดีไอเสียแบบหลายขั้นตอน เพื่อดึงกำลังเครื่องยนต์สูงสุด โดยใช้เชื้อเพลิงน้อยที่สุด ระบบวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ ระบบบริหารจัดการข้อมูลสำคัญ เป็นคอมพิวเตอร์สมองกลที่เชื่อมโยงเซ็นเซอร์ทั่วทั้งตัวรถทำหน้าที่ ตรวจจับแรงดันน้ำมัน อุณหภูมิระบบต่างๆ ประสิทธิภาพเบรก โหลดน้ำหนักที่บรรทุก แจ้งเตือนทันทีเมื่อมีความผิดปกติลดโอกาสเสียหายใหญ่ คนขับสามารถดูข้อมูลเหล่านี้ได้ผ่านจอแสดงผลในห้องโดยสาร ห้องโดยสารไฮเทค ห้องขับได้รับการออกแบบโดยใช้หลักอากาศพลศาสตร์ภายใน ลดเสียงสะท้อนลดฝุ่น มีระบบเบาะรองรับแรงสั่นสะเทือน ระบบควบคุมอุณหภูมิ ปรับอุณหภูมิได้แม้อยู่ในทะเลทราย ห้าสิบ องศาเซลเซียส จอสัมผัสแสดงข้อมูล ปุ่มควบคุมขนาดใหญ่ใช้ได้แม้ใส่ถุงมือเหมืองหนัก ระบบความปลอดภัยเชิงรุก เทคโนโลยีเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องมุมกว้าง แจ้งเตือนผู้ขับหากมีรถคันอื่นเข้าใกล้หรือมีสิ่งกีดขวาง บางเหมืองติดตั้งระบบ auto braking เบรกอัตโนมัติหากเจออุปสรรคในระยะกระชั้น และยังมีระบบกึ่งอัตโนมัติและไร้คนขับ เป็นระบบขับเองในเหมือง โดยมีศูนย์ควบคุมสั่งงานจากระยะไกล ทำงานได้แม้ในสภาพเหมืองฝุ่นหนาแน่นหรือหมอกหนา เริ่มมีเหมืองไร้คนขับหลายแห่งแล้ว เช่นเหมืองในออสเตรเลีย เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าคุณได้ลองขับมันสักครั้งมันคงน่าตื่นเต้นมากๆเลย วันนี้ช่องรู้เรื่องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ